สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมทุเรียนที่เขา ในเรื่องของการเร่งใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเพื่อ ให้มันเกิดตาดอกให้เร็ว ก่อนเขาว่างั้นเถอะ นี่ พอดีผม แวะมาดูหน่อยเพราะว่าเจ้านี้เขาก็ทำตาดอกทุเรียนได้เร็วเหมือนกัน อ่า ค่อนข้างมาเร็วของเขา แต่ว่า จะเยอะขนาดไหนเนี่ยลองลองดูก่อนครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยของเขาทำ ตาดอกเขาก็เร็ว ของเราก็ไล่ๆกันเลย พร้อมๆกันก็ตาม ตามหลักว่างั้นเถอะคน มันก็มีส่วน ที่ว่า ต่างคนต่างเร่งต่างคนต่างดูเออมันต่างคนต่างโชว์ผลงานมันก็เลย มีข้อเปรียบเทียบมีที่ให้ดู คราวนี้ ก็นี่ก็เลยแวะมาดูของเขาหน่อยว่าเขาไปถึงไหน ก็เริ่มเป็นตุ่มเป็นตา ตามข้อต่างๆนะครับเริ่มมีออกมา มามั่งให้เห็นมันก็จะมีทั้ง แบบ ออกเป็นยอดแล้วก็ออกแบบเป็นตาดอกนะครับ สองประเภท โอ้มาตอนเย็นนิดนึงครับมันไม่ค่อยชัด ภาพ ภาพไม่ค่อยชัดเลย มาค่ำไปหน่อย ก็โพ ปิมๆพอสมควรครับ ค่อนข้างเป็นตุ่ม เต็มพอสมควร เรียกว่าพอสมควรแต่ว่าดูปุ๋ยเขานะครับที่เห็นเห็นเนี่ย ส่วนมากก็ยังเป็นเม็ดสีฟ้าๆก็ยัง ออกทำนองพวกปุ๋ยสูตรเสมออยู่ แต่ว่า โคนต้นก็รกเกิดจากเขาแต่งนะครับพอประมาณ ขนาดนี้แหละ <coughs> สะอาดเกินไปไม่ดีครับ ทุเรียนมันไม่ชอบสะอาดมันชอบรกๆสกปรกนี่แหละ อืม อย่างต้นนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับนี่ ยังมีน้อยอยู่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าออกโผล่มาแบบนี้นี่ จบแล้วไม่ได้แล้วนี่ครับนี่ มันก็จะมีผสมผสานกันคนละครึ่ง ทำไมมัน ทำไมผิว ต้นทุเรียนมันเป็นออกดำๆ สงสัยจะเจอน้ำเยอะ จนเป็นโรคมั้งครับนี่ ดูลักษณะแล้วนี่ มีมีอยู่กิ่งหนึ่ง น่าจะเกิดจากการให้น้ำเยอะเกิน ก็เรียกว่าค่อนข้างเขาแต่งไว้สวยนะครับ กิ่งแบบเนี้ยมัน กิ่งพวกนี้มันยังเล็กยังช่วงมันสั้นอยู่ ช่วงมันสั้นดูสภาพนะครับ นี่ คือถ้าเราแต่งอย่างนี้มันก็ดูดีครับเวลานั้นมันออกลูกมันก็จะไปโยงลูกใครยุกมันเลย ดูไม่เกะกะแต่พอต้นใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเราจะแต่งแบบลวดอย่างเงี้ยยาวๆไปไกลๆแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นทำให้กิ่งนี้ตายเร็ว แต่ต้นเล็กๆขนาดเนี้ย ก็แต่งประมาณนี้กำลังสวยครับนี่ ถือว่ากำลังสวยเวลาติดลูกมันก็ห้อยเป็นลูก ลูกใครลูกมันองหลงว่างั้นเถอะ มันก็จะห้อยดูดีอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เพราะว่ากิ่งมันยัง มันยังเล็กอยู่ แต่ว่า แบบนี้ก็ ไม่ค่อยจะดีนะครับนี่คือใบมันมีน้อยเกิน อ่า ใบมันมีน้อยคราวนี้ว่า เวลามันติดลูกมาพึบเนี่ยมันจะ ส่งสารอาหารมาเลี้ยงลูกได้น้อย โอกาสที่ลูกใหญ่ก็ ค่อนข้างมีน้อยลงแล้วก็ การติดก็อาจจะแค่ลูกเดียวหรือสองลูกหรือไม่ก็อาจจะไม่ติด เพราะว่ากิ่งมันเล็กมันใบมันน้อยเกินไป มันมีน้อยส่วนอย่างนี้นะครับนี่ถือว่าเยอะพอสมควรนี่อย่างนี้นี่ ปล่อยทิ้งไว้ สองลูกสามลูกก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ยหรืออาจจะเข้าสี่ลูกก็ยังได้เลย เพราะปริมาณใบที่เขา ผลิตสารอาหารมีเยอะ กำลัง กำลังเริ่มติดตาครับติดตาดอกเป็นข้อๆเต็มเลย ก็ถือว่าโอเคครับนี่ อืม เริ่มมาทางดีว่างั้นเถอะ ทางเริ่มมาดีแล้วนี่ต้นนี้ <coughs> คือที่เราดูเนี่ยก็คือหนึ่ง เขาทำเราทำมันเหมือนกันไหม เขาทำแล้วเนี่ยมันตาดอกเขาติดดีไหมมาเร็วไหมหนึ่งอย่างแล้วนะครับ ของเราทำก็อีกแบบหนึ่ง เออซึ่งมันจะมีตาดอกไหมเหมือนเขาไหมหรือมันจะช้า หรือบางคนใส่ปุ๋ยพวกนี้เยอะเกินไปเนี่ยมัน ปุ๋ยกับน้ำเยอะเกินเนี่ยมันกลายเป็นแทงยอดอ่อนนะครับระวัง แทนที่มันจะออกตาดอกมันกลายเป็นยอดอ่อนขึ้นมาเลย ก็ต้องคอยสังเกตอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้ยังไม่มีอะไรครับ ยังปกติ วันนี้ต้นใหญ่หน่อย ยังครับต้นนี้ก็ยัง มีประมาณสักสามต้นมั้งครับสามต้นหรือสี่ต้น ที่ดูท่าจะเป็นตาดอกเร็ว นี่ก็ยัง ได้ประมาณสามสี่ต้น จริงๆแล้วมันก็ค่อยๆเรียงกันนะครับ ต้นนั้นออกต้นนี้ออกไหลตามกันไป แต่ว่าทำยังไงให้มันมาเร็วๆเท่านั้นแหละ ต้นนี้ก็ดูดีนะครับนี่ เป็นตะปุ่มตะป่ำตามคอหมดแล้วครับนี่ ถือว่าใช้ได้ ปุ๋ยก็เพิ่งจะละลายยังไม่หมดครับ ยังมีเหลือแบบนี้อยู่เลย ค่อนข้างหวานพอสมควร อืม โอ้ค่อนข้างตาดอกเข้ามาเร็วครับนี่ ถือว่าใช้ได้เลยเป็นตะปุ่มตะป่ำหมดแล้ว โดยประมาณนี้ครับ เรื่องของการใส่ปุ๋ย กับการแต่งกิ่ง ส่วนฮอร์โมนทางใบไม่รู้ครับว่าก็ขีดอะไร <laughs> ก็ เห็นไหมครับยอดมันก็จะตันๆประมาณเนี้ย ใบก็ตันประมาณเนี้ย คือถ้าเราให้น้ำถูกจังหวะหรือปล่อยให้มันแล้งถูกจังหวะกับบวกกับการใส่ปุ๋ยอ่ะมันก็จะไปโผล่ตาดอกข้างใน เออ แต่ถ้าเราเร่งปุ๋ยเอายอดเอาใบมันก็ มาพอมันออกยอดใหม่ปุ๊บข้างในมันก็จะไม่ไม่เกิดตาดอก อ่า ดูสังเกตดูง่ายๆ อืม ถ้ายอดตันแบบเนี้ย เดี๋ยวข้างในก็ออกดอก พยายามกด ก็อยู่ที่ปุ๋ยด้วยนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นสูตรเสมอสิบหกแต่ปุ๋ยทางใบไม่รู้ ว่าเขาฉีดอะไร คือถ้าเจอแกคนที่เขาฉีดก่อนเดี๋ยวจะมาถามให้นะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ